ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับจากหน้างานจริงนะ ก็ในทางการทำนะครับเนาะ อาคารห้องเรียน แห่งหนึ่ง จังหวัดเชียงใหม่นะครับปรับปรุงระบบไฟใหม่ทั้งหมด ในใบคิวงานเขาให้ เป็นท่อขาวลอยโชว์นะฮะ ของเดิมของเขาก็เป็นท่อขาวอยู่แล้วนะครับหนึ่งรื้อออกมาเปลี่ยนของใหม่ทั้งหมด แต่เขาฝังบล็อกนะครับเปลี่ยนจุดไม่เอา นะฮะ แบบเป็นยังไง ประมาณนี้ครับแบบ ประมาณนี้ ห้องโถงมีทั้งหมด6หลอดมีพัดลมอยู่6เขาไม่มีแบบให้ผมนะครับเป็นลักษณะเขียนคร่าวๆเนาะ นะฮะหลอดเป็น6หลอดใส่เป็น LED โคมยูใสนะครับ6พัดลมมีทั้งหมด12นะครับปลั๊ก ก็แนวทางการทำเป็นท่อขาวเนี่ยกำลังวางตั้งบล็อกอะไรกันอยู่นะครับของเดิมเรื่องข้าง เนี่ยข้างล่างหมดแล้ว นะฮะก็แนวทางการทำเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะทำอะไรแบบไหนประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ ผมผ่านไปเกือบ1วัน1ห้องห้องเดียว นี่เหลืออีกประมาณ2ห้องนะครับ ก็ความคืบหน้าก็ได้ประมาณนี้นะครับ เริ่มใส่หลอดทำท่อเกือบเสร็จ เริ่มสอดสายนะฮะ ท่อยังไม่เสร็จนะครับเริ่มสอดสาย ดูไว้เป็นแนวทางนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุดนะฮะ ทำเป็นท่อขาวลอยโชว์ทุกอย่างลงจากฝ้าหมดไม่มีบนฝ้าสักเส้นเดียวท่อ นะครับ ส่วนข้างบนฝ้านี้ใช้อะไรในการยึดใช้ผู้ผีเสื้อ นะครับ หลอดก็ใช้ผู้ผีเสื้อโอเค ประมาณนี้ แนวทางการทำไม่ได้บอกว่าดีที่สุด ครับผมก็วันที่2แล้วนะครับการทำวงจรท่อ ขาวลอยโชว์ของอาคารเรียนนะครับ เป็นการปรับปรุงระบบไฟนะครับ ทำการเปลี่ยนระบบไฟให้เป็นแบบลอย โชว์ทั้งหมดไม่มีขึ้นฝ้าเลยนะฮะ อาคารนี้ไม่มีแบบแปลนนะครับไม่เขาเรียกอะไรไม่มีแบบไฟให้ผมนะ เน้นจุดเดิมก็คือมีพัดลมมีหลอดอะไรประมาณนั้นมีปลั๊กแสงสว่างนะครับ จุดเดิมโคมไฟเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเป็น LED แบบโคมยูใสนะฮะมีทั้งหมดอยู่6หลอด นะครับมีพัดลมอยู่6จุดมีไฟฉุกเฉินมีปลั๊กตามจุดต่างๆแบบเดิมเขาทั้งหมดเลยครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง แค่มาทำการเปลี่ยนระบบสายให้เฉยๆนะครับเป็นแนวทาง เดี๋ยวเราไปดูห้องที่ผมทำเสร็จ นี่ก็คือห้องที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ ก็ ประมาณนี้เป็นแนวทางในการทำท่อนะฮะ ยังไม่ได้ลองสวิตช์นะฮะส่วนชุดเก่าของเขาเป็นแบบฝัง ไม่สามารถเอาบล็อกทับได้เพราะผมไม่สามารถฝังผู้ข้างหลังได้นะฮะ ช่างเขาให้ทำการโป๊และเก็บสีเองนะครับทุกอย่างทางนี้โรงเรียนเขาให้ทำเป็นรอยหมดเลยนะท่อขาวลอยโชว์ ไม่ให้ขึ้นฝ้าใดๆทั้งสิ้นนะครับก็เป็นลักษณะแบบนี้อันนี้คือปลั๊กพัดลมนะเดี๋ยวพัดลมมาเจาะยึดอีกทีนึง นะครับ นี่คือหลอดแคมยูที่ผมได้ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้ว LED นะฮะ นะประมาณนี้ ทุกอย่างเป็นแนวทางในการทำนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุด อาคารนี้ไม่มีสัญญาว่าจะต้องส่งงานเมื่อไหร่ นะครับผมก็ยังแปลกใจ นะครับ หรือว่ามีแล้วเขาไม่บอกผมแต่เขาให้ผมอยู่ประมาณ5วันนะฮะในการทำ5วันนี่คือชั้นแรกนะฮะชั้นแรกมีอยู่2ห้องห้องใหญ่ ห้องนอนหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วมี2ห้องเล็กคือห้องน้ำแล้วก็มี ห้องครูประจำชั้นแล้วก็มีห้องโถงใหญ่น่าจะเป็นห้องนอนรวมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเพราะเห็นมีเตียง ส่วนชั้นล่างยังไม่ได้ทำชั้นบนเขาให้ผม5วันนะครับ ส่วนสัญญาผมไม่รู้เขาไม่ได้บอกผมนะฮะ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนชุดไฟระเบียงมีอยู่3หลอดนะครับยังไม่ได้ใส่กำลังจะทำท่ออยู่นะฮะ มีอยู่ 3-4 หลอด ตู้ควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ตู้เดิมของเขาเป็น 4ช่องเห็นบอกว่าในแบบจะเปลี่ยนเป็น6ช่อง นะฮะนี่คือตู้ที่ผมจะทำการใส่ตู้ให้เขาอยู่ตรงนี้จุดรวม ก็ทำไปหาแต่ละห้องแต่ละห้องอีกทีนึงนะครับก็เป็นแนวทางในการทำครับแก้ไข ตามหน้างานนะครับไม่ได้บอกว่าดีที่สุด นะครับ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะครับถ้าเสร็จแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีนึงนะครับผม จากหน้างานจริงนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ